4 3 2
Happy Birthday ย้อนหลังครับ
อุ้ย พี่ๆไม่มีของขวัญให้หนูเหรอคะ
<laughs> วันเกิด
นี่ไง ไง
วันเกิดปีนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ตุ๊กกี้
วันเกิดปีนี้ 43 ปีค่ะ แล้วก็ของขวัญที่ตัวเองให้ตัวเองอ่ะไม่มีเลยเพราะต้องต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าของขวัญจากคนใกล้ชิดที่รักและดูแลเรามีค่ะ
ครับ
ต้องขอบคุณมากๆคำอวยพรทุกคอมเมนต์หนูได้อ่านนะคะ พี่ๆทุกท่านที่ลง Happy Birthday หนูทุกเพจหรือว่าทุกสื่อหนูได้อ่านนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับทุกทีเห็นว่าวันเกิดพี่ตุ๊กกี้อย่างเงี้ยก็จะไปทำบุญอะไรเงี้ยสำหรับปีนี้มีบ้างไหมครับหรือว่ากลัวโรคครับก็เลยแบบ
คือจะบอกว่าปีนี้ในเรื่องราวของการทำบุญส่วนมากแล้วหนูจะชอบทำบุญโดยการนำตัวเองไปในที่ที่จะต้องไป แต่ครั้งนี้ก็เลยด้วยความที่หลาย ๆ หน่วยงานที่เราเคยไปเขาไม่
เอาไม่
รับค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้เปิดทีนี้ก็เลยทำวิธีการใหม่คือสร้างหนังสือจัดทำหนังสือสวดมนต์ค่ะ
ได้เปิด
บริจาควัดที่แถวแถวบ้านค่ะ 50,000 เล่มค่ะก็เลยอยากให้ทุกๆคนเข้าสู่ธรรมะเพราะว่าหนูพยายามทำตัวเองเข้าสู่ธรรมะแล้วมันดีขึ้นค่ะ ก็เลยถ่ายทอดเรื่องราวของการทำบุญในรูปแบบของสร้างหนังสือสวดมนต์ให้กับวัดที่อยู่ตามต่างจังหวัดค่ะ
อืมครับแล้วพี่บูบูให้อะไรเป็นของขวัญไหมครับปีนี้
ก่อนอื่นต้องบอกว่าดีใจกับพี่บูบูที่หนูโพสต์ลงโซเชียลคืออยากให้คนใกล้ตัวเราประสบความสำเร็จในรูปแบบไหนก็ตามที่รู้สึกว่าชีวิตมันต้องมีรางวัลพี่บูก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ตัวเห็นความลำบากเราเห็นความสำเร็จเรา ในวันหนึ่งที่รางวัลที่พี่บูให้มาวันปีนี้ก็เป็นมูลค่าในด้านของจิตใจมาก ยอดจำนวนเงินเรื่องต่างๆนั้นไม่ได้เคยนับ แต่ว่าถ้าเขารู้สึกว่าเขาอยากจะให้แล้วเขาทำได้ แสดงว่าเขาตั้งใจมากก็แค่นั้นก็พอแล้ว ดีใจที่สุดค่ะที่สิ่งที่บูบูตั้งใจและทำได้ก็คือ ขอบคุณของขวัญที่เป็น เงินที่โอนมาค่ะ
มันมี moment แบบหวานๆไหมคะ
เออ
ตอนที่แบบเฮ้ย
ซึ้งไหมซึ้งมีร้องไห้มีอะไรอย่างเงี้ยไหม
เอออะไรอย่างเงี้ยตกใจไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตกใจไหมคะก็ คือเราจริงๆเราคุยกันทุกวันค่ะ ว่าเรามีความฝันอะไรแล้วเราอยากจะทำแล้วเราอันนี้ไม่ผิดหวัง อันนี้ผิดหวัง อันนี้บางทีจริง ๆ เราสองคนซ้อมผิดหวังมาทุกเรื่องที่เราตั้งใจไว้อะค่ะ มันก็เลยรู้สึกว่าอะไรที่มันได้ดั่งใจแล้วมันมีความชโยเสียงดังหน่อย แต่ว่าจริงๆแล้วคาดหวังไหมครึ่งนึงค่ะ 50-50 แต่เราบอกว่าร้องไห้กอดกันไหมก็มีแต่ว่าเราไม่อยากให้ใครเห็นความอ่อนแอเรา แต่ว่าจริงน้ำตาของเราสองคนเป็นน้ำตาของการปลอบใจที่ดีมาก
อืม
แล้วก็เป็นน้ำตาของชัยชนะที่ไม่ได้แข่งกับใครแข่งกับตัวเองและส่วนมาก
ตัวพี่ตุ๊กกี้แบบว่าพอจะรู้มาก่อนไหมครับว่าพี่บูบูเขาจะให้เงินเราอะไรอย่างเงี้ยเขามีหลุดมีอะไรอย่างงี้ไหมครับหรือว่าเซอร์ไพรส์เลย
อ๋อเขาเป็นคนตั้งใจแบบนี้ตั้งแต่แรกคบแล้วค่ะ ตั้งแต่เรามีชื่อเสียงมาพี่บูก็มีกติกาแล้วก็กำแพงที่ตั้งไว้สูงพอสมควรว่าอยากเลี้ยงดูตุ๊กกี้อยากให้ตุ๊กกี้สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ให้เราสบาย
เพราะฉะนั้นแล้วหนูก็เหมือนรู้อยู่กับตัวเองมันไม่เซอร์ไพรส์เพราะว่าเขาพูดตลอดว่าอยากมีตังค์ให้ตุ๊กกี้จังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมทำได้ก็ที่สุดแล้วค่ะสำหรับตุ๊กกี้กับบูบูค่ะ
1 ล้านเลยเหรอ
<laughs>
เลิศมากเลย
บือค่ะบือ
เออ
ไม่จริงจริงๆเงินเนี่ยเห็นว่าได้รถเบลลี่ราคา8 หลักเลยเหรอคะ
อันรถนั่นเป็นของเขาเองค่ะอันรถนั่นเป็นของเขาเองส่วนเงินสดก็คือเป็นของหนูแต่ถามว่าความฝันของบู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 อยากได้แล้วบูบูตั้งใจแล้วบูทำได้นั่นคือหนูดีใจกว่าให้ของขวัญตัวเองอีกค่ะก็เลย
อืม
ตัวพี่บูเองก็ถอยรถให้กับตัวเอง
ถอยรถให้กับตัวเองเขามีความฝันคือจริงๆการถอยรถไม่ใช่เพิ่มจำนวนคันนะคะเอาคันนี้ไป
ครับ
turn คันนั้นค่ะ
อ๋อ
เอาคันนั้นไป turn คันนี้อาจจะ2คัน turn ได้1คันมาแต่ว่าก็เป็นความฝันเขาค่ะหนูยินดีมากถ้าบูตั้งใจและทำได้
ครับ อืม
เหมือนตอนที่พี่บูเขาแบบอยากได้รถเบลลี่ถูกไหมฮะแล้วเขาได้จริงๆพี่ตุ๊กกี้เป็นกำลังใจเขายังไงคะ
ก็บอกเขาว่าอะไรก็ตามเราจะไม่ขัดขวางเรื่องความฝันของกันและกันเราจะไม่บอกว่าอันนั้นไม่ดีอันนี้ไม่ดีเพราะทุกคนมีความฝันเป็นของตัวเองแล้วก็มีสิ่งที่อยากได้เป็นของตัวเองแต่หนูว่าสิ่งหนึ่งที่หนูจะชอบบอกเขาตลอดว่าอย่าทำอะไรที่มันเกินตัวและสำคัญคือถ้าไม่มีเงินสดซื้ออย่าสร้างหนี้ให้ตัวเอง
ครับ ครับ
เราจะบอกกันและกันค่ะเพราะฉะนั้น
อันนี้คือซื้อสดใช่ไหมคะ
ซื้อสดค่ะก็ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้คุยกันเพราะว่าเขาเปลี่ยนตัวเองไปทาง พระ
อ๋อเขาถึงเซียนพระแล้วเหรอครับ
เขาไปเป็นผู้กูรูเรื่องราวของพระเครื่องแล้วค่ะก็ชี้นำทางไปถ้ารู้งี้ให้เขาโกนหัวตั้งนานแล้วค่ะถ้ารู้ว่ามันไปในทิศทางที่ดีขึ้นน่าจะหยุดเรื่องราวของปลาร้ามาทำพระเครื่องดีกว่าค่ะ
ครับพี่ตุ๊ก
อันนี้ถือเป็นรถในฝันของเขาเลยไหมครับเป็นแบบคันสุดท้ายแล้วไหมแบบบอกเขาไหมหรือว่าไง
จริงๆเขาพูดกับเพื่อนๆเขานะคะในเรื่องราวของรถในฝันว่าเพราะหนูไม่เป็นคนไม่มีความรู้เรื่องราวของยี่ห้อรถยนต์หนูจะไม่มีความรู้เลยแล้วก็แบรนด์เนมต่างๆนั้นหนูก็จะไม่มีความรู้มารู้จากพี่ๆหลายๆท่านที่บอกกล่าวในเรื่องราวยี่ห้อรถหนูก็ไม่ทราบเหมือนกันเขาจะพูดกับในเพื่อนเขาทั้งนี้นั้นเป็นได้ยินเข้าหูว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่เขาอยากได้มากแต่มันราคาสูงแต่หนูก็บอกเลยว่าจริงๆเราไม่จำเป็นต้องซื้อป้ายแดงจริงๆเราซื้อที่ มันรู้สึกว่าเรามีกำลังทรัพย์อันนั้นจะดีที่สุดซึ่งรถที่ได้มาก็พอดีกับในสิ่งที่เขามีทุนทรัพย์อยู่อะค่ะ
พี่ตุ๊กกี้ครับ43 ปีแล้วอยากทำอะไรให้กับตัวเองไหมครับ
43 ปีแล้วอยากทำอะไรให้กับตัวเองหนูพูดขออนุญาตพูดถึงเรื่องการงานก่อนนะคะตอนนี้เป็นคน ที่ทำมาทุกอย่างแล้วแล้วก็สิ่งที่อยู่ตัวทุกวันนี้คืองานประจำที่ตื่นเช้ามาก็มีงานทำแล้วหนูพอใจมากแล้วค่ะแต่ถามว่าอยากได้อะไรมากขึ้นไหมในเรื่องราวการงานหนูพอใจที่สุดไม่ต้องการอะไรแต่ถ้ามีอะไรที่ท้าทายหนูก็จะรับค่ะแต่ถามว่าคาดหวังอยากได้มากกว่านี้ไหมไม่เคยคิดเพราะว่าที่มากทุกวันนี้หนูว่า เวลากับร่างกายมันสมดุลกันแล้วค่ะถามว่า43ปีอยากให้อะไรกับตัวเอง หนูไม่ได้อยากให้อะไรกับตัวเองแต่สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้อยากให้คนรอบข้างมากกว่าเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการงานความรักชื่อเสียงเงินทองหนูเกินตัวแล้วค่ะหนูโอเคแล้วหนูพอใจแล้วแต่ว่าอยากให้ชื่อเสียงที่ตัวเองมีอยู่หรือว่าจะเป็นเรื่องงานที่ตัวเองมีอยู่ support คนรอบข้างให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนี่คือความฝันในวัย43ปีหนูแล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้ไปสัมภาษณ์พี่อาร์มมาเขาบอกว่าพี่ตุ๊กกี้ค่อนข้างจะเครียดแล้วเขาก็จะเป็นที่ปรึกษาเขาเป็นห่วงพี่ตุ๊กกี้พี่ตุ๊กกี้รู้สึกไงบ้าง
หนูเคยบอกพี่ๆสื่อมวลชนว่าหนูขอบคุณผู้ชาย3คน และผู้ชายที่เจอหนูทุกวันทุกเช้าก็คือ6 โมงเช้านั่นคืออามกรกัน วิถีชีวิตคนเรามันต่างกันอาร์มก็จะถูกสอนกับครอบครัวที่อีกแบบหนึ่งคำพูดคำจาของอาร์มเป็นคำพูดคำจาที่ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีเรื่องในใจแบบก้นบึ้งของหัวใจได้ระบายออกโดยข้อมูลข่าวสารหรือการพูดคุยที่เป็นคำพูดที่สวยงาม
ครับ
ไม่ได้มากมายแบบเป็นแบบ พระสงฆ์ไม่ได้มากมายคำพูดสวยหรูแต่เป็นข้อความที่หนูไม่เคยได้ยินมาซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนที่ คำพูดต่างๆบางประโยคทำให้รู้สึกว่ามันมีกำลังใจล้นพ้นมากเลยต้องขอบคุณอาร์มกรกันที่อยู่เคียงข้างพี่ตุ๊กกี้ทุกเช้าค่ะ
แล้วตอนนี้ความเครียดของพี่ตุ๊กกี้โอเคขึ้นไหมครับพอได้พี่อาร์มเป็นที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่เริ่มป่วยมาก็พี่อาร์มจะเป็นคนที่รู้ เวลาขึ้นขึ้นลงลงเขาก็จะรู้เวลาโพสต์ IG Story หรือว่าโพสต์ ภาพต่างๆที่เป็นข้อความเขาจะรู้แล้วเหมือนเรามี sense กันและกันเขาจะ inbox มาแล้วค่ะก็ ทั้งนี้นั้นคือหนูจะบอกพี่ๆทุกๆท่านว่าหนูโล่งใจตั้งแต่หนูโพสต์ ภาพใบรับรองแพทย์แล้วอย่างที่หนูเคยบอกไปแต่ทั้งนี้นั้นคือขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่พอทราบข้อมูลหนูแล้วส่งกำลังใจ DM มาทุกคนเลยหนูขอบคุณมากแล้วหนูก็จะสู้กับมันสำคัญกว่านั้นคือ มันสำคัญกว่านั้นคือมันไม่ได้เป็นอะไรมากมายที่เราต้องห่วงใยกันแต่ว่าการห่วงใยของพี่ๆนั้นหนูมีพลังมหาศาลมากเลยหนูจะสู้กับมันแล้วก็หนูเชื่อเสมอว่าจริงๆแล้วอะในเรื่องราวของยารักษาโรคคุณหมอเก่งมากค่ะแต่เรื่องราวของชีวิตคนเราต้องมีกำลังใจเพราะอย่างที่บอกว่าเก่งแค่ไหนก็ต้องการคนตบไหล่พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านน่ารักกับหนูมากเลยหนูสัญญาว่าหนูจะรักษาให้หายแล้วก็หายแบบว่ามีความสุขในทุกๆวันค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วเนาะก็ได้กำลังใจเยอะเนาะ
ตอนนี้ดีขึ้นมากเลยค่ะดีขึ้นสุดๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ